สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ มาเยี่ยมน้องคนสุดท้องของกองทัพไทย ครอบครัวของน้องคนสุดท้องของกองทัพไทยนะครับ ตามไปเยี่ยมกันครับ คุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับ
ทหารเรานะคะ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราพัฒนา ยามมีปัญหาภัยพิบัติเราก็พร้อมช่วยเหลือนะคะ อย่างน้องเขาเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกับน้องเล็กของบ้าน กองพันทหารสารวัตรเราเนี่ยก็อยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ เป็นกำลังสำคัญนะคะ เวลาเรามีภารกิจมี การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำงานทำตามหน้าที่ของเขา แต่เวลายามปกติเนี่ยเราก็มีการช่วยเหลือมีการบำรุงขวัญกำลังใจของน้องเขานะคะ ด้วยที่ทางผู้บังคับบัญชาก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนของกำลังใจแล้วก็ กำลังกายของน้องนะคะ ก็เลยมีโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้อง ก็เวลามีปัญหาอะไรเงี้ยก็จะมีการช่วยเหลือจากกำลังพลภายในหน่วยคอยช่วยเหลือกันไปอะค่ะ
โชคดี เดี๋ยวเจอกัน
ผมจะหาคนมาช่วยครอบครัวให้ได้ เพราะว่าทำได้จริงๆด้วยการเป็นทหาร แม่ดีใจค่ะที่กองทัพมาช่วยเหลือแม่ในวันนี้ ครอบครัวแม่ลำบากจริงๆ
ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุดทำให้กองพันทหารสารวัตรได้มีโครงการ เพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้องเกิดขึ้นครับผมขอขอบคุณ พันเอกวิทูลสุรพันธ์ไพโรจน์ผู้บังคับกองพันทหารสารวัตรที่ทำให้เกิดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับ ช่วยให้ความเป็นอยู่ของน้องคนสุดท้องของกองบัญชาการกองทัพไทยดีขึ้นครับ